ทำอะไรอะ
โอ้ยตามมาต้อง
อะไรดำดำ <laughs> ของดำวะ
ของดำ
โอ้โห
เล่นของนะแกเนี่ย อือหือ
อยู่ๆก็มีของดำ
ไม่มันอยู่ในตรงไอ้ตรงตู้เย็นไอ้ตรงนั้น
อื้อหือ
เอาสี่เม็ดพอ
มันจะเผ็ดเหรอ
มาไอ้ตำกระท้อน อันนี้ตำกระท้อน
เนาะ
โอ้ยมีขาลงไปเดี๋ยวมันจะไปได้กิน
ตำค่ะ
ตำขา
อืม
อื้อหือ
ถ้าตำอือหือ
อันนี้มันอยู่ติดตู้เย็นมันเลยช้ำติดเอตรงน้ำแข็งอะอืมเยอะอยู่นะ
อือหือยังจะเหลือลูกสุดท้าย
หนึ่งทุ่มหาลูกสุดท้ายค่ะหนึ่งทุ่มเรามาตำมือดำนิดนึงนะจ๊ะอืมดูอืม
ถ้า
อย่าถ่ายนมนะ
ไม่ใช่นั้น <laughs> บีบเอาไว้นะ
เผื่อไม่มีนม
เซ็กซี่นะจ๊ะ
อืมเราต้องมีหมวดเซ็กซี่มั่งสิ เข้าแต่ป่าอืม
ผ่านผ่านผ่านบักต้องอีกแล้ว
งานมักต้องช้ำนิดนึงไม่เป็นไรหรอกของคุณรสในหมดไม่เป็นขนาดโทรแบบปลาล่ำปลาเหลือแล้วนะ
โอ้โห
ยังไม่หมดเลยนะ
เหียอีก อื้อหือโอ้ย มันเหีย
เอาอย่างนี้แหละมันจะได้อร่อย มันอร่อยแบบมันเหี่ยนี่แหละ
อืม
ลืมน้ำปลา
มันหน่อยโพด
อืมพอปะ
หลายเอาได้หลาย
พอปะ
บ่พออะ
อืม
อื้อหือปลาร้า
อืมอร่อย
ไม่ใช่ปลาร้าสีเขียวเหรอ
อืมอืมมันก็หมดเด้
เอา
อืม
เขาลืมไปว่าสั่งมาไม่ได้
สั่งอะได้ แต่มันไม่มีใครเอามาให้
อืม
อืม ของอะสั่งได้แล้วโอ้ของมาที่ไอ้นั่นมันส่งไปรษณีย์มาทีหลังทั้งที่เอ่ออืมกลิ่นปลาร้าอือหือ
หอมไหม
หอมสิ อืมยั่ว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 เติมน้ำตาลให้แกหน่อยนะ
เป็นไง ชาติ
อันนี้มันเกลือหรือผงชูรสวะเออ นี่ไงเกลือมันเกลืออยู่คิดว่าน่าจะเป็นเกลือนะ
อือหือปลาร้า
อืมแซ่บไหมล่ะ
ปลาร้าหนุ่งอะ
อันนี้น้ำตาลหรือเกลือวะชิม
ชิมก่อน เป็นไง
อืมอร่อยแล้วอืม
เผ็ดมันเนี่ย
อืม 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 อืม
แซ่บแซ่บแซ่
อืม
บ
กินดิอืม
แซ่บบ่
ช้อนอร่อยมาก
ทับ ทับพี
กลัวเพื่อนแย่งกิน
อืม
โอ้น้ำเย็นมากเลย
อืม
กินแล้วอร่อยมากเลยนะโอ้แต่ว่ามันกินไม่ได้
อืม อร่อยแซ่บ
ฮะ
แต่มันกินไม่ได้ตอนนี้รากมันลง